ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟีฟ่าเดย์ในช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้ช้างศึกชุดใหญ่เตรียมจัดทัพผสมอุ่นแข้งฟีฟ่าเดย์แมตช์แรกซดเนปาลนำทัพมาโดยกัปตันทีม อุ้มธีราทรบุญมาทัน รวมถึงบรรดาแข้งชุดแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบสอง อาทิเช่น มอนิเอลชอมเบีย เวรเทพป้อมพันธ์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุภโชคสารชาติ และอื่นๆอีกมากมาย โดยมีทางสุพนัทเหมือนตาพร้อมลงหน้าตาข่ายก่อน ขณะที่บรรดาแข้งหน้าใหม่อาทิเช่น เลอสัน เทียมราช เฉลิมศักดิ์อาคี วิสุทธิ์อิมุระชวัฒน์เยรชาติ พร้อมเป็นตัวเลือกบนม้านั่งสำรองไปก่อน ทางช่อง เอ ไอ เอส Play และก็ช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง พร้อมเสิร์ฟความมันให้แฟนบอลไทยรับชม ยิงสด หนึ่งทุ่มตรงในวันนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะฮะ ประจำช่วงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่สนามชลบุรีสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกา เป็นการพบกันระหว่างทัพช้างศึกทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก ลงสนามพบกับทางทีมชาติเนปาล ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ของโลก ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โดยเกมนี้เป็นแมตช์ระดับ FIFA International A Match นะฮะ มีการคิดคะแนน FIFA Ranking เพิ่มเติมกันอีกด้วย เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันดีกว่า เริ่มจากฝั่งทางช้างศึกทีมชาติไทยกันก่อนครับกัน โดยการนี้ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โปกิ้ง โดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีม ถือเป็นเกมที่ได้เล่นในบ้านเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี ต่อจากนัดล่าสุดในเกมที่เปิดบ้านชนะ ยู เอ อี ไป สองต่อหนึ่ง ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบสอง วันที่ สิบห้า ตุลาคม ที่สนามกีฬามธรรมศาสตร์รังสิต โดยเกมนี้คาดการณ์กันว่ามาโน่โปกิ้งนั้นจะยังใช้ขุมกำลังเดิมที่เป็นตัวหลักจากชุดที่ได้แชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา พร้อมผสมผสานกับนักเตะหน้าใหม่ นำทัพมาโดยธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายที่ได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมชุดนี้ วีรเทพป้อมพันธ์ มิดฟิลด์ที่โชว์ผลงานการจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมในลีก ส่วนแดนหน้าแม้ทางสุภชัยใจเด็ดจะถอนตัวไปแต่ก็ยังมีสุพนัทเหมือนตา รวมถึงอดิศักดิ์ไกรสอนที่ยังพร้อมเป็นตัวเลือกล่าตาข่ายเช่นเดียวกัน สำหรับทาง สิบเอ็ด ตัวจริงผู้เล่นนะฮะของทีมชาติไทยที่คาดกันว่าจะลงสนามประกอบไปด้วยศิวรักษ์เทศสูงเนินจากทางผู้รักษาประตู มอนเอลชอมเบีย พันษาเหมิบูลนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมธีรทรบุญมาทัน วีรเทพป้อมพันธ์ธิติพันธ์พ่วงจันทร์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สุภโชคสารชาติ บดินทร์ผาลา และก็สุบนัทเหมือนตา ส่วนด้านทางความพร้อมนะผมทางฝั่งทีมชาติเนปาลเนี่ยที่มีอับดุลลาอันมูลตันรีเฮดโค้ชชาวคูเวตวัย สี่สิบ ปี คุมทัพที่ได้ขน ยี่สิบห้า นักเตะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่ออุ่นเครื่องสองนัดกับทีมช้างศึกและสโมสรชลบุรี เอฟ ซี โดยทีมชุดนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างผู้เล่นหน้าใหม่และหน้าเก่าซึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองชุดนี้ก็คืออายุสกาลานดาวเตะดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ลงสนามกับทีมชาติเนปาลไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ด นัดซัดไปถึง สอง ประตูทางนี้ทีมชาติเนปาลเพิ่งจะลงอุ่นเครื่องไป สอง แมตช์ในเกมที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะพบกับทางทีมชาติมาเลเซียทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ของโลกซึ่งเป็นทีมในโซนทวีปอเมริกาตะวันออกเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาและวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันที่สนามดาซาราดรังกาซาราสเตเดียมในประเทศเนปาลโดยเนปาลสามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งสองเกมเลยนะ นอกจากนี้ทีมชาติเนปาลนั้นกำลังในช่วงนะฮะมั่นใจสุดขีดหลังจากที่อับดุลราอันมูลตันรีเพิ่งพาทีมสร้างประวัติศาสตร์ทะลุผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศรายการชิงแชมป์เอเชียใต้ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรกถึงแม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้กับทางทีมชาติอินเดียไป ศูนย์ต่อสาม ก็ตามทีในครั้งนี้ สำหรับทางสถิติในการเจอกันครั้งล่าสุดระหว่างทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเนปาลต้องย้อนไปเกือบ สิบห้า ปีที่แล้วที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเกมอุ่นเครื่องโดยทีมชาติไทยถล่มไปด้วยสกอร์ เจ็ดต่อศูนย์ โดยคาดการณ์สิบตัวจริงของทางฝั่งทางทีมชาติเนปาลนั้นก็จะมีกิรันเชมจองนาบินกูรังดิเนสราบัญชิมอานันตาทามังเทสทามังภูจันอูเปอร์โกติ อาริกบิสตาดาซานกูรัง สุจันเชษฐาอันจันบริสตาและก็อาซิสลามา โดยสถิติและข้อมูลน่าสนใจนะฮะก่อนจะแข่งขันกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยเคยพบกับทางทีมชาติเนปาลมาสามนัดปรากฏว่าเป็นฝ่ายชนะทุกนัดล่าสุดที่พบกันไทยเปิดบ้านถล่มเนปาลไปเจ็ดต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานไทยกลับมาเล่นในบ้านเป็นครั้งแรกในรอบสามปีโดยครั้งล่าสุดนั้นคือเกมเปิดบ้านชนะ ยู เอ อี ไป สองต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ปี สองพันสิบเก้า ไทยชุดใหญ่มาลงเล่นเกมระดับนานาชาติที่จังหวัดชลบุรีเป็นครั้งแรกและปัจจุบันไทยรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกใน ฟีฟ่า Ranking ส่วนเนปาลนั้นอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ของโลกอยู่ณเวลานี้ ต่อมาเนปาลเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียใต้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะแพ้อินเดียไป ศูนย์ต่อสาม จาก ยี่สิบห้า นักเตะนะฮะของเนปาลชุดนี้มีมากถึง ยี่สิบสอง คนที่เล่นอยู่ในประเทศตนเองและ สาม คนที่เล่นอยู่นอกประเทศ และสุดท้ายการอุ่นเครื่องพบกับทางเนปาลถือเป็นการจำลองพบกับทีมเอเชียใต้เพราะในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ทีมชาติไทยนั้นอยู่ร่วมสายกับสองทีมในแถบนี้ทั้งศรีลังกาและก็มันดีฟ โดยบทวิเคราะห์ของเกมนั้นงานนี้ทีมชาติไทยได้แมตช์อุ่นเครื่องทั้งสองนัดเพื่อเตรียมทีมไปแข่งขันเอเชียนคัพก็ถือว่าทำให้ทีมนั้นได้เปรียบและก็ทีมก่อนจะไปแข่งขันในรอบคัดเลือกถือว่าตัวผู้เล่นที่ทางมาโน่จัดมานั้นถือว่าได้ผสมทั้งผู้เล่นที่เคยเล่นทีมชาติและก็นักเตะหน้าใหม่และเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีในการแข่งขันลีกส่วนการมาเจอกับทีมชาติเนปาลเนี่ยก็จะเป็นการลองทีมก่อนที่จะไปเจอกับทีมชาติซูรินามแต่ทีมชาติเนปาลชุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา เพิ่งคว้ารองแชมป์ในศึกชิงแชมป์เอเชียใต้ถือว่าทีมชาติไทยห้ามประมาทเป็นขาดส่วนทีมชาติเนปาลเหมือนนักเตะที่เล่นต่างแดนอย่างทางโรฮิตจาน ที่มีประสบการณ์อย่างยาวนานแต่การมาเจอกับช้างศึกที่เล่นด้วยความแข็งแกร่งและก็ได้เล่นในบ้านอาจจะเป็นงานหนักของเนปาลแต่เกมนี้เนปาลน่าจะลองเล่นอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่งานเข้าเวียดนามก่อนจะคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยสื่อใหญ่หลายสำนักในเวียดนามรายงานตรงกันว่าทีมชาติเวียดนามชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามมีคิวพบกับทางทีมชาติโอมานและก็ทีมชาติญี่ปุ่นตรวจพบนักเตะภายในทีมติดเชื้อโควิดมากถึงแปดคนซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากทางปักคังซอกุนซือใหญ่ของทีมพร้อมกับยืนยันจะใส่เต็มที่สู้โอมานกับทางญี่ปุ่นที่จงได้ โดยตอนนี้สถานการณ์ของทีมของเรานั้นไม่ค่อยสู้ดีนักผู้เล่นหลายคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องแยกไปกักตัวโควิด สิบเก้า ยังระบาดหนักในเวียดนามแต่เราต้องทำมันให้ดีแม้ว่าเกมนี้มันจะยากหน่อยแต่เราก็รู้ว่าเป็นครั้งแรกที่เรานั้นเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกเราพ่ายแพ้มาหลายครั้งเราก็มีชัยชนะเหนือทีมชาติจีนกันด้วยนะโดยทีมเรานั้นมีการแข่งขันกันอีกสองนัดโดยนัดที่พบกับทางโอมานนั้นแทบจะเป็นนัดสุดท้ายในบ้านเราจะพยายามให้ดีสุดในครั้งนี้แต่มันก็เป็นการยากที่จะพูดถึงผลการแข่งขันล่วงหน้าในครั้งนี้จริงๆนะ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทำความรู้จัก ซี เอฟ ใหม่ลีกสวีเดนประเดิมทีมชาติไทยในค่ำคืนวันนี้ โดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเตรียมนำทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีประเดิมเกมแรกศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง พบกับทางทีมชาติกาตาร์ยู ยี่สิบสาม ปีในค่ำคืนวันนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยคืนนี้แฟนบอลไทยเตรียมจับตากองหน้าคนใหม่ของทีมชาติไทยให้ดีเขามีนามมาว่าแพทริกกุนสตาฟสันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีดิชวัย ยี่สิบ ปีเขามีพ่อเป็นชาวสวีดิชส่วนแม่เป็นคนไทยเขาถูกจับตาจากทางซัปปาดอร์บาเรโลกราเซียนับตั้งแต่ที่สมัยค้าแข้งกับทีมแอควินสดาเบิร์กกระทั่งย้ายไปร่วมทีม ไอ เอฟ ซีเวียสโมสรดังในลีกสวีเดนในครั้งนั้น เขาคือเด็กสร้างของสโมสรแอดวิจาเบิร์กนะฮะซึ่งเริ่มต้นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในชุด ยู สิบเจ็ด ปีในปี สองพันสิบแปด ก่อนจะขึ้นชุดใหญ่ทันทีในไม่กี่ปีต่อมาหลังจากนั้นเขาก็ย้ายสู่สโมสร ไอ เอฟ ซีเวีย ทีมดังในลีกสวีเดน ซึ่งเริ่มเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเขาคนนี้ก็ยิงประตูให้กับทางต้นสังกัดรวมทุกรายการไปมากถึง สิบสี่ ประตูเลยนะ กระทั่งซัปปาดอร์บาเรโลกาเซียถึงกับออกมายอมรับมาว่าติดตามสเกลแพทริกกุนสตาฟสันมาสองปีแล้ว และก็ยอมรับนะว่าแพทริกเนี่ยเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมีความคล่องตัวเก็บบอลดีมากเขาเป็นกองหน้าที่ยิงได้สองเท้าที่สำคัญเขามีทีเด็ดจากลูกโหม่งด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรแพทริกกุนสตาฟสันคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนธีรศิลป์แดงดาซึ่งใกล้ถึงเวลาที่เขาจะวางมือแล้ว และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ